สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับ วันนี้ก็ตอนแรกเนี่ยจะมาทำเกี่ยวกับประเด็นของการสรุปในเรื่องของยูโรแล้วก็ทีมชาตินะครับ แต่ว่าเป็นประเด็นที่คงจะต้องพูดเรื่องเดียวดีกว่าครับ นั่นก็คือเรื่องของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ก็ต้องบอกว่าสนุกสนานครื้นเครงกันไปนะครับ หลังจากชัยชนะ ที่สิงคโปร์แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ในการชัยชนะเรียบร้อยแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งผู้จัดการทีมยังอยู่ <laughs> แต่ยังมีมีการเปลี่ยนแปลงคือผมติดคำว่าผู้จัดการทีมก็คือเฮดโค้ชของ แบบฟุตบอลต่างประเทศนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งของเฮดโค้ชไปเป็นที่เรียบร้อยครับ จบกันกับ สอง ปี สอง เดือนครับ กว่า เจ็ดร้อยแปดสิบห้า วันในการทำงานของมาโนโพกิ้งนะครับ หรือว่าอเลซานเดรโพกิ้งนั่นเองครับ ไทยเราเลิกที่จะ กินกาแฟผสมเบียร์ เพราะแกเป็นลูกครึ่งเยอรมันบราซิล กลายมากินปลาดิบอีกครั้งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือญี่ปุ่นครับ ก็คือมาซาทาดะอิชิอินะครับ ในวัย ห้าสิบหก ปีจาก ชิบะนะครับ ญี่ปุ่นเข้ามาทำงานเป็นโค้ชคนที่สองในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย และในรอบ ยี่สิบ ปีหลังสุดนี่คือโค้ชคนที่ สิบสอง นะครับ ในการคุมทัพไทย ต้องบอกเรียนแบบนี้ว่าสำหรับในตัวของ มาโน่เนี่ยนะครับ ก็คุมทัพทีมชาติไทยไป สามสิบเจ็ด นัดนะครับ ได้ สอง แชมป์อาเซียน ชนะไป ยี่สิบเอ็ด เสมอ แปด แล้วก็แพ้ แปด ท่านผู้ชมมันมีสิ่งหนึ่งที่น่า น่าคิดตามมากนะครับ เพราะว่า กุนซือที่จะมาคุมทีมตอนนี้เนี่ย เป็นกุนซือที่ ถูกค่อยๆลดบทบาทมา จากการที่เขาทำทีมเป็นถึงทริปเปิลแชมป์นะฮะ สามแชมป์สองสมัยซ้อนถือว่าเป็นการบันดาลชัยชนะที่คลาสสิกมากให้กับทีมบุรีรัมย์นะครับ สำหรับตัวของ อิชิอิ แต่เขาค่อยๆถูกลดบทบาทลงเรื่อยๆในฤดูกาลนี้ช่วงต้นซีซั่น แล้วก็ให้อาร์เธอร์ปาปาสนั้นเป็นคนที่ออกมา take action ในการคุมทีม เพราะฉะนั้นทีนี้พอเราย้อนกลับไปสั้นๆน่ะในวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา มีการตั้งโต๊ะแล้วก็หนุนให้กับคุณมาดามแป้งนวลพันธ์เนี่ยที่จะขึ้นมาเป็น ชิงตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในคนใหม่ที่จะเลือกตั้งแล้วตอนนี้กำหนดไว้แล้วนะฮะก็คือ สิบ กุมภาพันธ์ปีหน้า เพราะฉะนั้นพอในวันนั้นเนี่ย สิบสาม สิงหาปุ๊บเนี่ยมีการบอกว่าได้ แต่งตั้งให้อิชิอิเนี่ยมาเป็นประธานเทคนิค โดยที่บุรีรัมย์จะเป็นฝ่ายจ่ายเงินเดือนให้โอ้ใจดีนะค่อนข้างใจดีเลยทีเดียวครับแล้ว Kings Cup คือเข้ามาในช่วงที่ Kings Cup พอดี พอ Kings Cup แล้วเนี่ยบอกให้มาทำงานประสานกันซึ่งเราก็เห็นจากภาษากายนะครับว่ามาโน่กับทางอิชิอินั้นไม่ได้ประสานงานกันนะครับประสานงานไม่มีนอนหนู เพราะฉะนั้นทีนี้มาโน่ ทำทีมทำดีครับเข้าชิงชนะเลิศแล้วก็แพ้จุดโทษอิรัก แล้วก็ได้การ support ของนักฟุตบอลหนึ่งในนั้นก็คือตัวของธีราทรบุญมาทันกัปตันอุ้มเนี่ยแหละครับก็บอกว่าทีมเนี่ย สนับสนุนมาโน่นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นมาอิชิอิก็เริ่มที่จะหายตัวไปจนกระทั่งมาให้สัมภาษณ์ผ่านทางสื่อคิดไซโค้งนะครับว่า จบ Kings Cup แล้วเนี่ยนะครับมีการให้สัญญาว่าจะเป็นโค้ช แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นก็เลยตัดใจที่จะกลับบ้านแต่ก็หยอดคำเบาๆนะครับว่าจริงๆก็อยากกลับมาทำดูนะฮะ แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตคือ FIFA Day FIFA Day เนี่ย มาโน่ต้องเอาทีมชุด B ลบ C C บวกเนี่ยไปเล่นแล้วก็เละในการเจอกับ จอร์เจีย ศูนย์ประตูต่อแปด แต่วิกฤตมันไม่เกิดเนื่องจากว่าเสมอเอสโตเนียได้อะ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ตอนนั้นมันมันเน่าไปแล้วมาโน่รอดแต่ผู้บริหารเละครับ เละตุ้มเป๊ะ แล้วทีนี้มาโน่กลับมาตกเป็นเป้าอีกครั้งหนึ่งก็คือแมตช์ที่แพ้กับทีมชาติจีนในการประเดิมคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วหนึ่งประตูต่อสองคาราชมังคลากีฬาสถานของเราไปมาโน่ เละ จนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็มีข่าวแพร่มกันมาตั้งแต่ก่อนเกมแล้วนะครับแล้วก็อะไรต่างๆมากมายเนี่ยจนสุดท้ายแล้ว เกมเนี้ยกลายเป็นเกมสุดท้ายที่มาโน่นั้นได้คุมทีมชาติไทยหลังที่ชนะสิงคโปร์ไป สามประตูต่อหนึ่งนะครับในการเตะที่เกลังเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ช่วงเช้าเนี่ยยังไม่มีใครออกมาประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการหลายคนรู้ครับรู้อยู่แก่ใจอ่ะแต่มันพูดกันไม่ได้นะครับจนกระทั่งเช้าวันนี้มันมีข่าวจากญี่ปุ่นขึ้นมาก่อน ว่าจะมีการปลดโค้ช ก็คือมาโน่ออกไปจากทีม แล้วก็มีข่าวว่าเนี่ยก็คืออิชิอิจะมาคุมก็เท่ากับว่ามาโน่ต้องไปถูกไหมครับ แล้วสุดท้ายในตอนบ่ายก็มีข่าวปลดมาโน่ แล้วก็ตั้งอิชิอิในช่วงเย็นนะฮะ มาโน่เองกลับเวียดนามครับไปกลับไปคุมทีมที่เวียดนามที่เขาเคยอยู่มา แต่ในขณะเดียวกันทีมชาติไทยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ นับแล้วยี่สิบปีสิบสองคนเนี่ยผมไล่อย่างรวดเร็วเลยก็คือยี่สิบปีพอดีนะฮะปีนี้ปีสองสาม เพราะฉะนั้นคนที่ต้องนับยี่สิบปีเนี่ยก็คือปีเตอร์วิทนะฮะในปีสองพันสามที่เขาวางมือนับตั้งแต่เขามาเมื่อปีหนึ่งเก้าเก้าแปดมาเสียบทีมพอดีเลยในช่วงเอเชียนเกม ก่อนเอเชียนเกมไม่นานครับเข้ามาก็ตอนแรกจะมาทำเทคนิคนี่แหละครับ ผมทำข่าวพอดีในตอนนั้นแล้วก็ได้สองเอ่อเรียกว่าสอง semi-final ฟุตบอลเอเชียนเกมนะทั้งที่ไทยเป็นเจ้าภาพและที่บูซานเกาหลีใต้นะครับปีเตอร์วิทไปในปีสองพันสามไปเอาคาร์ลอสคาร์ลอสโรเบโตคาวาโยกลับมา คุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคาร์ลอสโรเบโตคาวาโยเนี่ยเคยทำไทยเนี่ยไปชนะจีนในวันชาติจีนมาสุดท้ายคาร์ลอสอยู่ได้ปีเดียวแล้วก็เป็นซิกกี้เฮลเข้ามาเดี๋ยวเดียวเหมือนกันในปี สองพันสี่ นี่สองคนนะครับแล้วก็เป็นโค้ชดั่งชาญวิทย์ผลชีวินนี่ถือว่านานสุด สาม ปีนะครับสามปีแล้วปีเตอร์รีดเข้ามาแป๊บเดียวเหมือนกันปีเตอร์รีดเข้ามาแล้วอยู่ๆ หายไปเลยพอจบทัวร์นาเมนต์ที่เวียดนามกลับไปรับงานที่อังกฤษเฉยเลยนะแล้วก็มาเป็นไบรอัน ร็อบสันอดีตกัปตันทีมชาติอังกฤษเมื่อปี สองพันเก้า มาปี สิบเอ็ด ก็ เปลี่ยนโฉมเอาวินฟรีดเชเฟอร์กุนซือจากเยอรมนีนะเข้ามานะฮะอดีตนักฟุตบอลในยุคของสิงห์หนุ่มกัดบัก เจ็ดสิบ เข้ามาทำแล้วก็ สอง ปีเหมือนกันนะก็ต้องไปแล้วก็รักษาการอยู่แล้วก็ขึ้นมาดูแลทีมก็คือ พี่ง้วนนะฮะคุณสุรชัย จตุรภัทรพงศ์ แล้วก็จากนั้นเข้าสู่ยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่เต็มข้อหลังจากที่ผลงานเอเชียนเกมทำได้ดีนะเข้าเป็น semi-final เช่นกันนะครับในตอนนั้น ก็ทำได้เท่ากับอาจารย์หลังก็คือนานสุดก็คือ สาม ปี ก็พร้อมกับวลีของ ทางบิ๊กออสที่ว่าใครไม่อายผมอายหลังจากจบเกมที่เจอกับญี่ปุ่น นะแล้วก็มีการตั้งมิโรลานรายวัชเข้ามา รายวัชเข้ามาสองปีเหมือนกันก็ต้องไป แล้วอากิระนิชิโนะ คนแรกจากญี่ปุ่นเข้ามา ก็สองปีนะครับ แล้วก็มาโน่ก็สองปีเหมือนกัน <laughs> ทีนี้เรามาดูกันครับว่าจากนี้ไปเนี่ยอิชิอินั้นจะอยู่ได้ขนาดไหนและที่สำคัญอิชิอิเข้ามาคุมทีมในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่งานแบบที่มาโน่เจอด้วยเพราะมาโน่เข้ามาเนี่ยคุมทีมเจอทีมในศึก ต้องบอกว่ามันเบากว่าจริงๆก็คือชิงแชมป์อาเซียนหรือว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็คือ ซูซูกิครับแล้วก็มาเป็น มิตซูบิชิอิเล็กทริก เพราะฉะนั้นงานของอิชิอิ ไม่ง่ายเลยนะครับเข้ามาถึงงานแรก ก็คือเจอญี่ปุ่นบ้านเกิดเลยและต้องไปเล่นที่นู่นด้วยนะครับในวันปีใหม่เลยครับวันที่หนึ่งมกราคม จากนั้น มีเอเชียนคัพรออยู่และในการแข่งขันฟุตบอลโลกสองนัด เขาจะต้องเจอกับเกาหลีใต้ทั้งเยือนแล้วก็ทั้งเหย้านะครับเรียกว่าทั้งเล่นในบ้านเราเองแล้วก็ต้องไปเยือนที่แดนอารีดังเพราะนั้นโอ้โห ช่วงเวลาแห่งการดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ ประมาณสัก เดือนเศษ เดือนเศษ น้ำผึ้งจะ เขาเรียกว่าอะไรเดีย จะติดคอหรือเปล่าไม่รู้ครับแต่ที่แน่ๆ นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะว่าบอลไทยเนี่ยมีปัญหาแค่เฮดโค้ชนะฮะ จะว่าแปลกก็แปลกครับจะบอกว่าไม่ไม่แปลกก็ไม่แปลก ท่านคิดเห็นยังไงก็เชิญข้อความเลยครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> เปลี่ยนโค้ชอีกสวัสดีครับ โอ้ยจะเป็นลม